คุณผู้ชมคะภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนั้นมีหลากหลายรูปแบบค่ะกองทัพบกเองก็จะต้องมีการนะคะเรียกว่าบทบาทภารกิจสำคัญในการปกป้องประเทศไทยนะคะให้มีความมั่นคงและวันนี้รายการของเราก็เดินทางมาที่จังหวัดลพบุรีค่ะจะมาร่วมสัมภาษณ์พลโทณัฐวุฒินาคนครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในการกำกับดูแลนะคะความมั่นคงแล้วก็การเตรียมพร้อมกำลังเพื่อความมั่นคงของประเทศไทยนะคะวันนี้ต้อนรับนะคะท่านผบ.กันค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ
เรียกว่าวันนี้รายการของเราได้ถือโอกาสมาพูดคุยโดยตรงกับท่านผบ.อีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับหน่วยเพื่อความมั่นคงของประเทศไทยเนี่ยท่านมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วหน่วยรบพิเศษถูกจัดตั้งขึ้นมาเมื่อ 68 ปีที่แล้ว จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหาภัยคุกคามของชาติ ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยภัยคุกคามที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ภายในประเทศเองจากนอกประเทศ ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีบทบาทในการปฏิบัติการจนเป็นผลสำเร็จ ในเวลาต่อมาเนื่องจากว่าสถานการณ์ภัยคุกคามก็มีการเปลี่ยนแปลงไป
เปลี่ยนแปลงไป
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหน่วยรบพิเศษก็ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบทบาทของตัวเองให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะทำหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงในหลายมิติ ในมิติของการป้องกันประเทศจากภายนอกประเทศ ในแง่ของการสร้างความมั่นคงร่วมกัน การฝึกร่วมกัน หรือว่าการไปร่วมมือกันสกัดกั้นภัยคุกคามที่เป็นภัยคุกคามร่วม เช่นยาเสพติด หรือว่าการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนะครับปัจจุบันนี้กำลังเราก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
เรื่องของการเตรียมกำลังแล้วก็การใช้กำลังนะคะที่ท่านมีแผนเอาไว้ที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อสร้างความมั่นคงของประเทศท่านเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
เราเนี่ยพยายามที่จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของขีดความสามารถของคนนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษก็ได้กำหนดเป็นแผนแม่บทในการพัฒนาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษระยะ 5 ปี ซึ่งในแผนนี้เนี่ยก็จะเป็นแผนที่จะทำให้กำลังพลในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเนี่ยมีขีดความสามารถที่เป็นมืออาชีพ เราจะมียุทธศาสตร์อยู่ 4 ประเด็น ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 1 ก็คือประเด็นยุทธศาสตร์ในเรื่องของการสร้างความเป็นมืออาชีพ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการในการเสริมสร้าง ก็คือเป็นทั้งการฝึกการศึกษา การวางระบบกระบวนการในการบริหารจัดการคน ประเด็นที่ 2 ก็คือความเข้มแข็งในเรื่องของวิทยาการหน่วยรบพิเศษ ประเด็นที่3เนี่ยจะเป็นยุทธศาสตร์ในเรื่องของการสร้างความเป็นสากลและก็ความทันสมัย สามารถใช้ภาษาใช้สื่อสารกับคนต่างชาติ ส่วนประเด็นสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการบริหารจัดการกำลังพล ทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยมันไม่สามารถจะสำเร็จได้เลย ถ้าหากว่าเราไม่วางระบบการบริหารจัดการคนให้เข้มแข็ง
คนที่ท่านบอกว่าเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนให้เป้าหมายประสบความสำเร็จทั้งพัฒนาในเรื่องความรู้นะคะแล้วก็ให้มาฝึกนะคะเพื่อให้เขามีความเข้มแข็งแล้วขวัญกำลังใจตรงนี้นะคะท่านมีการวางแผนนะคะให้ขวัญกำลังใจให้กับทางทีมยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับขวัญกำลังใจก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเราเองเราตระหนักดีว่าถึงแม้ว่าเราจะเสริมสร้างกำลังพลให้มีความเข้มแข็งในด้านสมรรถนะแล้วเนี่ยการให้สร้างขวัญกำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเพราะฉะนั้นในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเองเนี่ยเราก็ได้ใช้กลไกหลายๆอย่างเข้ามาเสริมสร้างขวัญกำลังใจทั้งจากระบบที่หน่วยวางไว้เองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็มีกำลังอีกส่วนหนึ่งที่มาจากหลังบ้านก็คือแม่บ้านหรือครอบครัวนะครับปัจจุบันนี้เราก็พยายามที่จะสร้างครอบครัวให้มีความเข้มแข็งควบคู่กันไปด้วยมันก็จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพ่อบ้านให้มีกำลังใจที่จะทุ่มเทเสียสละซึ่งหน่วยรบพิเศษเองเนี่ยเป็นหน่วยที่ฝึกหนักจะต้องปฏิบัติงานอยู่ตลอดเวลาออกสนามกันเกือบจะไม่หยุดหย่อนเพราะฉะนั้นขวัญกำลังใจจากครอบครัวเป็นส่วนที่มีความสำคัญยิ่งซึ่งเราก็เป็นนโยบายที่จะส่งเสริมให้ครอบครัวมีความเข้มแข็งครับ
เอาละค่ะท่านคะตอนท้ายที่สุดเนี่ยท่านอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนให้ประชาชนเข้าใจหน่วยรบพิเศษของเรามากยิ่งขึ้นนะคะเชิญค่ะ
ก็อยากจะเรียนว่าหน่วยรบพิเศษนั้นเป็นหน่วยหนึ่งของกองทัพบกที่ปฏิบัติการพิเศษเพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศทั้งจากภายนอกประเทศแล้วก็จากภายในประเทศรวมทั้งภัยคุกคามที่มาจากรูปแบบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามจากการก่อการร้ายหรือภัยคุกคามจากยาเสพติดซึ่งปัจจุบันนี้ภัยคุกคามจากยาเสพติดต้องถือว่าเป็นภัยคุกคามที่มีผลกระทบมีความร้ายแรงกับประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับหน่วยรบพิเศษเองก็จะพยายามทำหน้าที่สกัดกั้นแจ้งเตือนแล้วก็ร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆในการที่จะทำให้ภัยคุกคามจากยาเสพติดนั้นหมดไป
ค่ะคุณผู้ชมคะภัยคุกคามที่มีสู่ประเทศไทยนั้นมีหลากหลายรูปแบบแต่ถ้าวันนี้นะคะถ้ามีหน่วยรบพิเศษที่เข้มแข็งแบบนี้เรามีความมั่นใจนะคะเราต้องขอขอบคุณนะคะท่านพลโทณัฐวุฒินาคนครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยให้เราทราบถึงภารกิจสำคัญในการป้องกันประเทศรวมไปถึงภารกิจสำคัญของหน่วยนะคะขอเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับท่านด้วยกันละกันนะคะขอบพระคุณท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ